You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ได้เบเบดมาอีกตัวครับ เป็น Beyblade GT นะ Beyblade เนี่ย ผมว่า สำหรับผมนะครับ ผมจะชอบตัว เก่าๆมากกว่า ไอ้ตัวตูดแหลมๆอ่ะ ภาคเมนทัลก็โอเคอยู่ เมนทัล ตูดมันก็จะแหลมๆแล้วก็มีเหล็กถ่วง ผมว่าภาคเมนทัลเนี่ยหมุน นิ่งดีนะ แล้วก็ไอ้เบเบดตัวแรกๆอ่ะหมุนนิ่งดี ส่วนไอ้พวกรุ่นใหม่ๆอ่ะ มันทำมาให้เบเบดแตกได้ แบบชนแรงๆแล้วมันจะกระจายออกอ่ะ พอมันกระจายได้ทีนี้มันก็จะ มีความหลวม พอแม่งหลวมเสร็จปุ๊บมันก็เสียสมดุลแล้วทีเนี้ย แล้วตูด หรือที่ไอ้ driver หรือเปล่า ตัวไดมันอะ มันไม่ได้ทำแหลมแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ มันทำทู่ๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ ยิ่งภาคใหม่นะครับไอ้เบเบดเอ็กอะ อันนั้นยิ่งทู่ใหญ่เลยแล้วมีเฟืองอีก มีเฟืองลงแกนมันอะ เอาไว้ทำ action ในสนาม วิ่งฟืดแล้วก็ไปตี นี่เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้น่าจะเป็นเมนทัลครับภาคเมนทัล นี่ไม่แน่ใจว่ามันแท้หรือเปล่า <laughs> เหมือนจะเทียมนะ เทียมหรือแท้ก็ไม่รู้แต่กล่องแม่งแท้ กล่องเป็นของโทมี่ เดี๋ยวจะให้ดู มันหมุนนิ่งนะเนี่ย ใครใช้มือหมุนแบบเนี้ย เห็นไหม อยู่ต้องนาน เนี่ยหมุนแค่นี้แม่งอยู่ได้ต้องนาน ถ้ามันไม่ชนนะมันจะอยู่ได้นาน โอ้ย ไม่ถนัดว่ะ เดี๋ยว พยายามหมุนก่อน นิ่ง แค่นี้ หมุนได้นานนะครับหมุนแค่นี้ ชิบหายเอ้ย กล้องมันขวางเลยแม่งหมุนยาก เนี่ยดูครับ มันจะหมุนนิ่ง แล้วหมุนง่ายด้วย อยู่ได้นานด้วยนี่ขนาดใช้มือหมุนนะครับ แล้วลองดูเนี่ย ไอ้รุ่นใหม่ๆอ่ะ มันมีความก๊อกแก๊กอย่างเงี้ย แล้วตูดก็ไม่แหลมตูดทู่ๆมีหลายตัวเลยไอ้ที่ตูดไม่แหลมอ่ะ ไม่รู้แม่งมันออกแบบมายังไง เนี่ยดูนะ ไม่นานหรอกหยุดละ เริ่มสายละ ขยันล่วงจริง เป็นอะไรกับขอบโต๊ะวะ สู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้ แม่งหมุนดี นี่หนักกว่า แล้วแม่งก็แก๊ก แพงกว่าด้วยเนี่ย แกะดูนี่ดีกว่า รอไป4 นาทีเลยไม่แกะเลย แกะกล่องนะครับ Imperial Dragon น่าจะอ่านถูกนะครับถ้าไม่ถูกก็บอกผมด้วยแล้วกัน Imperial มีคู่มือกับสติกเกอร์ นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันยุบได้ด้วย <laughs> ไดมันยุบได้ด้วย แม่งมีสปริงแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ใช่แม่งใส่ถ่านแล้วด้วยอ่ะ มันมีไฟด้วยครับ นี่ถ่าน มันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องดูคู่มือให้หน่อย ว่ามันใช้ทำอะไร ตรงนี้มีสวิตช์ด้วย LR หมุนซ้ายหมุนขวาได้ไงวะเนี่ย แต่ทรงนี้มันน่าจะขวานะครับ เนี่ยทรงเนี้ยมันน่าจะไปขวานะ ตรงนี้เป็นยางนี่วะเนี่ย ยางกันกระแทก น็อต3แฉก ตัวนี้ถอดได้เหมือนเดิมครับ ตัวล็อก ฝาหน้าเนี่ย มันแยกอะไรออกวะ มันน่าจะยกออกทั้งฝานะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้มั่ง แต่คลิปมันจะยาวเกิน มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ ว่ามันหมุนไปใน ทิศทางไหนนะ ผมลองดูแล้ว อันนี้เดี๋ยวปิดมอเตอร์ก่อน กล้องมันไม่โฟกัส ได้อยู่ ไม่ปิดมอเตอร์นะครับ ปิดมอเตอร์ น้ำหนักดีนะ นี่ปิดมอเตอร์นิ่งกิ๊บ เดี๋ยวพอเปิดมอเตอร์นะครับมันจะไปคนละแบบเลย ตอนแรกผมคิดว่ามอเตอร์เนี่ยมันจะช่วยหมุนนะ แต่ <laughs> มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ยิ่งเราชูดแรง อาการแม่งยิ่งเปลี่ยนถ้าเปิดใช้งานมอเตอร์นะ พอแล้วกันพอก่อน เปิดปึ๊ด อันนี้เดี๋ยวจะชูดไม่แรงมากนะครับ เอาพอดีพอดี พอดีพอดีมาแล้วครับไฟติด นี่แหละ พอเปิดมอเตอร์แม่งเป็นอย่างเงี้ยเลย มันเหมือนมันจะ พยายามวนข้างๆอ่ะ มันไม่มีขอบด้วยไงไอสนามแบบเนี้ย ผมเคยเห็นสนามแท้มันจะ มีสันขึ้นมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง พอเบเบดไต่ข้างมันก็จะ ไปแบบนี้ มันจะไม่ตะเลิดมาชนด้านข้างเลย อันนี้มันไม่มีสัน มันเลย ลูดลื่น ไปหาข้างๆ เดี๋ยวลองใหม่ นี่เดี๋ยวจะเบาๆ เบากว่านี้หน่อย มันคงเป็น action มันอะ เอาไว้ ชน คู่ต่อสู้ อันนี้เบาๆนะ เนี่ยมอเตอร์ทำงานแล้วสั่นปื๊ด แต่นี้แรงมันไม่พอนะครับ ถ้าชูดแรงกว่านี้ ไปเหมือนเดิมเลย มันจะเริ่มวิ่งฟูดแล้วก็วูด ติดข้างๆ เดี๋ยวจะลองแรงๆอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไป ดูกลไกมัน แล้วก็วิธีเก็บรักษาถ้าเป็นสายที่สะสมนะ มันจะต้องมีวิธีรักษาไอ้พวกที่ใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย นี่หมุนแรงเลยนะคอยดู อ้าว ไม่สั่นวะ มาแล้ว รอบนี้ action ไม่ออกว่ะ มันมีกี่ action ของมันวะเนี่ย เดี๋ยวลองใหม่ ชูดแรงนะเนี่ยปูด มันเป็นแบบนี้ถ้าแรงๆอ่ะ มันจะเริ่มวน แต่สนามมันไม่มีขอบครับ ไปเราไปดูบนโต๊ะดีกว่า มา ไอตัว Imperial มั้ง Imperial Dragon มันจะมีกลไกอยู่ด้านบน ด้านล่าง ด้านบนนะครับกลไก มันจะมีสปริง อยู่ตรงเนี้ย ตรงเขี้ยวมันเนี่ย ไหนวะ นี่ มีสปริงอยู่ตรงเขี้ยว นะครับ นี่ สปริง มันจะสไลด์ได้ เวลาหมุนทางนี้ เวลากระแทก มันก็จะซับแรงกระเด้ง มันจะดีหรือเปล่า อันนี้อีกเรื่องนะ <laughs> เนี่ยมันจะซับแรงกระเด้ง แล้วก็มีขอบยางแดงๆตรงนี้อีก ซับแรงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตัวเขี้ยวตรงนี้นะครับ มันปรับได้ มันจะเลื่อนได้ทางหนึ่งอะทางที่เลื่อนง่ายๆอะ ทางไหนไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ละ น่าจะดันทางเนี้ย จะเลื่อนง่ายหน่อย อันนี้ผมปรับมาตรงกลางแล้วนะครับ ตอนแรกดันแม่งไปซะสุดเลย ปรากฏว่าไม่ work แล้วก็ตั้งมาทางนี้มากก็ไม่ได้นะ เฮ้ย ทางไหนวะ นี่ ตั้งมาชิดทางนี้มากไม่ได้ เพราะว่าถ้ามาชิดทางเนี้ย ไอเนี่ยมันจะสไลด์ออกไปไม่ได้ มันจะไลด์มาติดไอ้นี่พอดีเลย ถ้าไอ้ตัวเนี้ยไปทางนี้เยอะ มันจะสไลด์มาติด มันน่าจะเป็นตัวดักไม่ให้ไอ้ตัวเนี้ยสไลด์เยอะ เนี่ย น่าจะเซตไว้ setting อ่ะ เนี่ยดันไปตึกตึก ให้มาชิดไอ้นี่ มันก็จะมาชนกันแบบนี้ปึ๊บมันจะขยับได้หน่อยเดียว ถ้าเราตั้งห่างก็จะไปได้เยอะ น่าจะประมาณนี้เนี่ย ส่วนวิธีถอด ชิปข้างบนก็เหมือนอันอื่นทั่วไป อันนี้ผมเอาไปติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สติกเกอร์ ที่สั่งมาเนี่ยเพราะมันสวยเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีธงมีถ่าน มีมอเตอร์อะไรทั้งมันก็ไม่รู้ <laughs> เอาไปแข่งผมว่าไม่ work ครับ ไปเจอไอ้พวก Beyblade X กระจายเลยเนี่ย ด้านบนก็ มีประมาณนี้ครับหมดเรียบร้อย กลไกมัน มาข้างล่าง ข้างล่างมีตัวล็อก ตรงนี้เหมือนกันทั่วไปแล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะ ว่าผมกลับมาเล่นได้ 2-3 วันเอง อันนี้ปรับซ้ายขวา สวิตช์ปรับซ้ายขวา ไม่มีอะไรมาก เอาไว้หมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้มันหมุนขวาอยู่ก็ปรับไปขวาไว้ครับ ปรับมาที่ R ตรงนี้มันจะมี สปริง ซับแรงกระแทกอยู่ ได้ดีก็หยอดน้ำมันสักหน่อยนะฝืดๆ เอาอย่างเงี้ยหยอดน้ำมันเลย ข้างล่างมันก็จะมีตัวแกนรับ ที่มีสปริง แล้วก็ไอ้แกนตัวนี้นะครับที่มันหมุนได้อะ อันนี้เป็นสวิตช์เปิด ดันมาก็จะเปิด เนี่ยมันหมุนอยู่แล้วเนี่ย มันหมุนมันมีเฟืองมาขับ เลิกเล่นก็ปิด แต่เอาไปสู้กันผมว่าไม่ work ครับแม่งตีกระจายแน่ ชุดข้างล่างเนี่ย แล้วก็ เวลา เก็บนะครับหรือว่าสายสะสมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น ให้ถอด แบตมันออกนะครับมันจะมีน็อตหัวแบนอยู่ เราก็ขันมันออกมา ตัวเนี้ยไม่ค่อยมีรีวิวนะครับใน YouTube อะ ไม่ค่อยเห็นมีคนรีวิวเท่าไหร่สงสัยไม่ work เนี่ยถอดออกมาจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ จะมีแบตอยู่ข้างใน อันนี้เป็นแบต อะไรไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ ตอนแรกผมก็สงสัยแล้วว่ามันคืออะไร แต่ก็ดูในคู่มือมันเอาไว้งัดถ่าน เนี่ยงัดถ่านอย่างเงี้ย แงด แน่นจังวะ หักซะมั่งงัดอะ เดี๋ยว งัดไม่ออก หลุดเลยครับ ผมใช้ไขควงแข็งๆนะงัดมันก่อน ให้มันขยื่นก่อนครับนี่แล้วก็ใช้ ไขควงพลาสติกที่มันให้มาเนี่ยแหย่เข้าไปรู แหย่แล้วก็ดันถ่านออกมา ครับมันจะหลุด ขั้วบวก อยู่ข้างบนนะครับ ไอ้ถ่านแบบเนี้ยหรือว่าแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ย ขั้วบวก มันจะ แบนๆแบบนี้นะครับ ขั้วบวกมันจะเป็นแบน เรียบถึงนี่เลย ขอบนี่ก็เป็นขั้วบวก ขอบเนี้ย ขั้วลบนี่จะอยู่ในนี้ขั้วลบเป็นจะกลมๆอยู่ในนี้ แค่นั้น เดี๋ยวกล้องแม่งไม่โฟกัสไปโฟกัสอะไรมันวะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยขั้วลบจะอยู่ตรงนี้ เผื่อน้องๆคนไหนไม่รู้นะครับ แต่มันก็ออกมานานแล้วแหละหลายปีแล้ว เนี่ยอันนี้เป็นขั้วลบ ขั้วบวกก็อยู่รอบนอกเนี่ยทั้งหมดเลย ล้อมอยู่เนี่ยเป็นขั้วบวก ถ้าเราเลิกเล่นก็เอาออกครับ ถ้าเป็นสายสะสมอะไม่ได้เล่น เอาถ่านออกไว้ซะ เพราะว่าถ่านพวกนี้มันมีหมดอายุ แล้วถ้ามันหมดอายุนะครับ น้ำกรดข้างในอะมันจะไหลออกมา โดน พวกขาไฟพวกบอร์ดพวกนี้ เสียหายหมดเลย จบเลยนะครับ ถ้ามันไหลออกมา เรียบร้อยเลยนะ นี่ครับถ้าเลิกเล่นก็แกะออกมา แต่ถ้าอยากเล่นอยู่ก็ใส่ฐานไว้ครับ อายุมันน่าจะสักประมาณ3ปีอ่ะ 2-3 ปี อันนี้ Make in อะไรวะ มีบอกไหมเนี่ย Make in China จีน เอาให้เต็มที่2ปีไป แต่มันอยู่ที่ร้านกี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไอ้เบเบดเนี่ยมันก็ออกมาหลายปีแล้วอะ ออกมาตั้งพ.ศ.ไหนวะ เดี๋ยว มีไปไหนมีบอกวะเนี่ย มก. 2540ไม่น่าใช่ มีปีบอกไหมวะ มันจะฉาย มันจะออกมาพร้อมๆกับการ์ตูนอะ แต่มันไม่น่าจะต่ำกว่า2ปีนะ ที่มันออกมาเนี่ย อันนี้ผมจะใส่ไว้ก่อนนะครับ ใส่ก็ดันเข้าไป ดัน เข้าไป โคตรแน่นเลย เรียบร้อย ใช้งานได้เหมือนเดิม หมุนดีอยู่ครับ น้ำหนักดี เนี่ยดีกว่าตัวนี้อีก ถ้าใช้มือหมุนนะ ไอ้ตัวเนี้ย ใช้มือหมุนไม่ค่อยแรง ถ้าตัวไหนที่สมดุลน่ะ ใช้มือหมุนปุ๊บมันจะไปเลย แม่งหมุนยาก ยิ่งรุ่นใหม่ๆ ยิ่ง คอกแคกคอกแคก แม่งทำมาให้เบเบดกระจายได้อะ มันเลยทำแบบคอกแคกคอกแคกแบบเนี้ย ผมชอบรุ่นเมนทันอะ เมนทันตัวแรกๆ พวกเมนทันมันแม่งทำแข็งแรงดี อันนี้มัน ก๊อกแก๊กยังไงไม่รู้ เมนทัน มือหนึ่งก็มีนะครับ แต่ก็ แต่หลายตังค์หน่อย เพราะมันเบเบดรุ่นเก่า เริ่มหายากแล้วแหละ มือสองก็เป็นร้อยอ่ะ แท้นะ มือสองแท้นะครับ อย่าไปเอาของเทียมนะ มือสองก็100 กว่าบาท หรือไม่ก็100-200อ่ะได้อยู่ พวกเมนทันอ่ะ แล้วก็ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่เมนทันนะ ที่แบบประกอบบิดล็อกแบบเนี้ย ไอ้พวกนั้นก็100 กว่าบาทเหมือนกัน มันก็หมุนยากเหมือนกันวะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ มีไฟกระพริบด้วย ชอบตรงที่มันมีไฟเนี่ย ตอนที่ action มันทำงานน่ะ ต้องหาราง หาสนามใหม่ ครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ สำหรับตัว Imperial Dragon แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้ว